นี่ครับน้องปลาทองทั้งหมดสิบตัวของเราทุกคนเห็นไหมครับว่าตัวใหญ่เนี่ยส้มดำเห็นป่ะมันดำแต่ตรงที่หางเว้ยซึ่งลูกที่ผมเลือกไปเนี่ยคือมันจะแบบว่ามันจะเหมือนตัวนี้ครับมันจะเหมือนตัวเล็กแบบนี้เว้ยดำมันต้องแบบนี้เยอะๆดุๆหน่อยแต่ว่าตัวนี้ดูดิกระโดงน่าจะตั้งนะครับตัวนี้ดูหางครับหางสองแฉกครบถ้วนดูทวารครับทวารมีหนึ่งครับคีบว่ายมีสองครับ นาทีประวัติศาสตร์ ต่อจากนี้อีกสี่เดือนครับจะไม่เหมือนเดิมนี่น้องปลาลงไปแล้วครับเห็นไหม อุ้ยตอนนี้น้องปลาออกมาว่ายคึกคืนเลยครับเหมือนกับว่าไอ้ตัวใหญ่มันจะไล่ตามตัวสามนิ้วของผมเว้ยดูดิไอตัวแบบห้าสีครับมันไล่ตามตัวส้มดำเว้ยเห็นปะทุกคนลองดู เนี่ยเนี่ยมันว่ายตามว่ายตามว่ายตามมันแบ่งตอนนี้แบ่งเป็นสองกลุ่มครับมีกลุ่มทางซ้ายกับทางขวานี่ สวัสดีครับผมวันนี้ผมได้ทำการสั่งซื้อน้องฮอลันดายักษ์มาขุนอีกแล้วครับท่านซึ่งผมสั่งซื้อมาทั้งหมดเก้าตัวนะครับในราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทรวมค่าจัดส่งเรียบร้อยแล้วเป็นน้องฮอลันดายักษ์ทั้งหมดเลยครับเป็นเกรดดีๆเลยแบบว่าเครื่องครบคีบครบกระโดงตั้งแบบนี้ครับที่ผมสั่งไปทั้งหมดเก้าตัวนะครับจะเป็นตัวใหญ่สองตัวสามนิ้วสองตัวนะครับส่วนที่เหลืออีกเจ็ดตัวเนี่ยจะเป็นตัวขนาดสองนิ้วซึ่งน้องสองตัวขนาดสามนิ้วนะครับผมได้ทำการเลือกไปเป็นสีส้มดำครับเพราะผมหวังว่าตอนมันตัวใหญ่แล้วเนี่ยมันจะแบบสวยงามมากเพราะว่าตัวที่แล้วของเราเนี่ยมันหายไปใช่ไหมผมอยากได้ส้มดำเอามาเติมเต็มในจุดนี้แล้วส่วนน้องเจ็ดตัวเนี่ยเอาเป็นสีอะไรก็ได้พี่เขาก็ค้าค้ามาให้ผมใช่ไหมครับและในการจัดส่งครั้งนี้มันก็มีเรื่องแปลกๆอยู่ครับคือพี่เขาเนี่ยทักมาบอกผมว่าเอาเลยไหมโอนเลยไหมจะได้จัดส่งวันนี้เลยผมก็เฮ้ยทางนั้นโอนเลยดีกว่าพี่เขาจะได้จัดส่งวันนี้เพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ผมจะได้อัดคลิปต่อได้เลยเสร็จปุ๊บตอนเย็นเนี่ยผมต้องมีออกไปทำธุระผมก็ถามเขาว่าพี่ครับปลาส่งถึงหรือยังเขาบอกว่าส่งไปให้แล้วครับแต่ว่าพี่ส่งแฟลชนะผมก็เฮ้ยงงเพราะว่าปกติในการซื้อขายปลาทองที่ผมเคยซื้อมาตลอดเนี่ยครับเขาจะส่งวันต่อวันให้ถึงครับเพราะว่าปลาทองเนี่ยมันต้องการออกซิเจนเยอะมากแล้วนี่เราสั่งไปทั้งหมดเก้าตัวมันอยู่ในถุงเดียวกันเนี่ยผมก็งงว่าเฮ้ยปลามันจะไม่ตายเหรอวะเออผมก็รอดูรอลุ้นสรุปเขาส่งแฟลชมาให้ผมไปสามวันถึงเปิดกล่องออกมาน้องไม่ตายสักตัวก็ถือว่าสุดยอดครับเพราะว่าผมเนี่ยกังวลใจมากเลยว่ามันจะตายหรือเปล่าเออแต่ว่าไม่ตายก็ดีแล้วครับและตอนแกะกล่องออกมาเนี่ยมีเซอร์ไพรส์อีกครับผมสั่งไปทั้งหมดเก้าตัวใช่ไหมแต่ว่าผมได้มาทั้งหมดสิบตัวเว้ยเขาแถมให้หนึ่งตัวเป็นตัวเล็กก็คือผมจะมีสองนิ้วทั้งหมดแปดตัวครับสามนิ้วจะมีทั้งหมดสองตัวแต่ว่าหลังจากที่ผมเปิดดูแล้วเนี่ยทุกคนคือน้องปลาทองตัวใหญ่สามนิ้วที่ผมบอกว่าผมเลือกสีส้มดำไม่ใช่ไหมสรุปคือผมได้ส้มดำมาจริงหนึ่งตัวเว้ยแต่ว่าส้มทั้งตัวเลยดำแค่ที่หางแต่ว่าในรูปที่เขาส่งให้ผมดูอ่ะคือมันจะส้มเสร็จใช่ไหมมันจะมีคาดดำมีดำหลายจุดอ่ะเออคือมันจะมีดำหลายจุดแต่ว่าเนี้ยมีดำแค่ที่หางผมก็เลยอะไรวะทำไมส่งแบบนี้วะงี้แม่งก็แบบซุยผมดิเพราะว่าผมอยากได้ที่มันสวยๆแบบส้มดำเยอะๆผมก็เลยทักไปหาเขาบอกว่าพี่ครับทำไมแบบถึงส่งปลาแบบนี้ในเมื่อผมเลือกส้มดำแบบนั้นมาให้แล้วเขาก็นู่นนั่นนี่มาเขาบอกว่าเอาเลขบัญชีมาครับเดี๋ยวพี่โอนเงินคืนให้แต่ผมก็ช่างแม่งผมก็ไม่ตอบเขาก็คืออ่านแล้วก็จำไว้ร้านนี้แล้วก็อย่าไปสั่งอีกแค่นั้นจบไปถึงแม้ราคาจะถูกจริงแต่ว่าคุณเอาปลาไม่ตรงปกมาให้เราอย่างเงี้ยมันก็ไม่โอเคไงเดี๋ยวทุกคนรอลงไปดูแล้วกันว่าน้องปลามันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้รูปที่เขาโชว์นะ แต่ว่าเจ้าตัวเล็กเนี่ยมันก็จะมีสีแบบนั้นอยู่เว้ยแต่ว่าผมอ่ะไม่ค่อยอยากได้ผมอยากได้ตัวสามนิ้วไงสองตัวที่ผมได้มาอยากให้มันเป็นสีนั้นแต่ก็ไม่เป็นไรช่างแม่งเออก็โอเคปล่อยมันไปน้องทั้งหมดสิบตัวนี่ครับเดี๋ยวผมจะนำไปขุนในกระชังสองเมตรของผมก่อนเพราะว่าผมไม่กล้าไปลงในบ่อปลาคาร์ฟเว้ยเพราะว่าตัวมันเล็กถ้าเกิดลงไปเนี่ยมันมีโอกาสจะโดนปลาคาร์ฟฮุบได้ในคำเดียวเลยผมกะว่ารอนะครับประมาณสี่นิ้ว สี่จุดห้า นิ้ว ห้า นิ้วอย่างนี้ก่อนผมค่อยย้ายไปบ่อปลาคาร์ฟนะครับเพราะว่าผมกลัวมันจะแบบหายไปไงเออก็ผมว่าตอนนี้ทุกคนคงอยากเห็นหน้าน้องปลาแล้วว่าเป็นยังไงบ้างถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับนี่ครับน้องปลาทองทั้งหมดสิบตัวของเราทุกคนเห็นไหมครับว่าตัวใหญ่เนี่ยส้มดำเห็นป่ะมันดำแต่ตรงที่หางเว้ยซึ่งลูกที่ผมเลือกไปเนี่ยคือมันจะแบบว่ามันจะเหมือนตัวนี้ครับมันจะเหมือนตัวเล็กแบบนี้เว้ยดำมันต้องแบบนี้เยอะๆดุๆหน่อยแต่ว่าตัวนี้ดูดิ ดำมันแค่นี้ครับและอันนี้ทั้งหมดคือผมยังไม่ได้เช็คกระโดงยังไม่ได้เช็คครีบนะครับว่าครบหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าน่าจะครบแหละแต่ว่าทุกคนดูตัวนี้ครับผมเลือกส้มดำไปได้ขาวดำแต่ก็โอเคนะตัวนี้แล้วมีคิ้วด้วยครับน่ารักมากซึ่งเจ้าตัวใหญ่เนี่ยจะมีสองตัวครับสามนิ้วแบบนี้เลยส่วนตัวเล็กเนี่ยจะมีทั้งหมดแปดตัวซึ่งเราได้ตัวดำมาตัวนี้ตัวหนึ่งครับตัวเนี้ยตอนโตแล้วสีไม่น่าสวยครับมันเป็นแบบมันไม่ใช่ดำจริงอะมันเป็นแบบว่ามันจะเป็นดำแบบจะถอดสีครับตัวนี้เนี่ยเห็นไหมครับอนาคตผมว่าน่าจะกลายเป็นสีส้มเว้ยแต่ว่าตัวนี้สวยคล้ายๆแพนด้าครับตัวนี้ก็สวยตัวใหญ่ก็สวยครับตัวเล็กก็สวยสวยหมดเลยอ่ะผมว่านะแต่ว่าเราแค่ได้ตัวนี้มาแบบว่าไม่ใช่ดำส้มแบบที่ผมต้องการแค่นั้นเองครับทั้งหมดสิบตัวนี่เลยครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงกักโรคครับตอนนี้ได้มาประมาณ สามสี่ วันแล้วน้องเขาก็กินอาหารดีครับแต่ว่าก่อนที่เราจะให้อาหารกันเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเช็คน้องเขาหน่อยว่าอุปกรณ์พวกคงพวกเครื่องเนี่ยครบไหมครับผมไปลุยกันเลยดีกว่าเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยตัวใหญ่ของผม นี่ตัวนี้เลยครับฟืบแข็งแรงครับโอ้โหว่ายผิวเลยก็กระโดงครับดูกระโดงก่อนกระโดงน่าจะตั้งนะครับตัวนี้ดูหางครับหางสองแฉกครบถ้วนดูทวารครับทวารมีหนึ่งครับคีบว่ายมีสองครับ คีบว่ายตรงนี้ครบไหมอ่าตัวนี้ครบครับหน้าตานี่ครับน่ารักเลยครับทุกคนจำหน้าตาไว้นะก่อนที่มันจะโตกลายเป็นยักษ์ครับนี่มีคิ้วมีทาปากด้วยครับตัวนี้สีขาวหางเนี่ยมีสองสีครับเป็นส้มดำตัวนี้สวยดีนะผมชอบโตขึ้นไปอาจจะเท่ก็ได้ครับตัวนี้อ่ะตัวแรกตัวที่สองครับ นี่ครับเจ้าตัวส้มของเรา นี่ครับตัวนี้ก็เดี๋ยวดูกระโดงก่อนกระโดงก็ น่าจะตั้งนะครับตัวนี้โอเคต่อไปครับหางของเขา มีกี่แฉกสองแฉกครับ คีบทวารมีหนึ่ง สอง คีบว่ายมีสองครับครบถ้วนตัวนี้ครับอ่ะทุกคนจำหน้าตาไว้ก่อนครับตัวนี้ ปึ๊บ นี่หน้าตาแบบนี้ครับสีแบบนี้เลยเดี๋ยวรอดูตอนโตครับว่าหน้าตาน้องเขาจะเป็นยังไงอ่าสองตัวแล้วครับต่อไปเอาตัวนี้ก่อนแล้วกันตัวดำจำง่ายครับ เพราะว่าตัวเล็กมันเยอะมากแปดตัวอึ๊บตัวดำมันครับ ไหนวะ เออโอ้ยไวเร็ว นี่ครับได้มาแล้วตัวดำซึ่งตัวนี้ตอนโตผมคิดว่าน่าจะถอดสีแน่นอนหรือก็ไม่ก็เป็นสีนี้ตลอดครับมันเรียกว่าสีอะไรผมจำไม่ได้นะมันเป็นสีแบบไม่ค่อยสวยครับตัวนี้นี่ครับเดี๋ยวลองดูเครื่องเขาก่อนตัวนี้มันตัวเล็กมากปึ๊บโอ้ยคีบมี สองอันครบครับ อ่าหางสองแฉกครับคีบคีบวงคีบว่ายครบหมดครับตัวนี้ตัวนี้โอเคปะ ต่อไปตัวนี้แล้วกันครับตัวขาวก่อนผมไล่จากตัวขาวนะจำง่ายๆ ฟืบ นี่ครับตัวนี้ขาว ส้ม นี่ครับหางมีสีส้มนิดหน่อยก็เดี๋ยวเรามาดูครับ คีบว่ายครบอ่าหางสองแฉก อ่าทวารครบครับตัวนี้โอเคผ่านครับ ต่อไปเอาตัวนี้แล้วกันครับตัวขาวอีกตัวหนึ่ง โอ้โหเยอะมากรอบนี้สิบตัวครับ ฟืบน่าได้มาแล้วครับตัวนี้เป็นขาวส้มครับ นี่ครับตัวนี้ หางสองแฉกเหมือนกันครับทวงทวารครบไหมครบโอเคคีบว่ายสองไหม คีบว่ายตัวนี้สองเหมือนกันครับโอเคครบถ้วนครับตัวนี้ เรียบร้อยไปทุกคนจำหน้าก่อนครับหน้าเป็นแบบนี้โอเค ต่อไปตัวนี้แล้วนี่ครับต่อไปตัวนี้ตัวนี้ เออโอ้ยตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กมากว่ายเร็วจัดอุ้ยว่ายเร็วมากครับตัวนี้ทุกคน โอเคได้มาแล้วครับ ขาวส้มอีกแล้วครับตัวนี้หรือจะบอกเป็นขาวแดงก็ได้ตาเป็นสองสีครับตัวนี้ดูหางก่อนครับโอ้โหหางใสๆมองค่อนข้างยากหน่อยครับแต่เห็นไปสองแฉกนะครับตัวนี้คีบครบครับตัวนี้ นี่ครับคีบครบหมดเลยอ่าดูหน้าตาไปครับหน้าแบบนี้โอเค ตอนนี้สีขาวเราดูไปทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดสามตัวต่อไปเอาตัวส้มดำครับ เริ่มจากตัวแพนด้าก่อนแล้วนะครับตัวนี้ครับจำง่ายๆฟืบโอ้โหไปเร็วมากครับอุ้ย น้องพิวน้องพิว หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมผมใช้มือจับเพราะว่าผมไม่อยากใช้กระชอนครับกระชอนกลัวมันจะไปเกี่ยวพวกเครื่องเขาแล้วจะเป็นแผลผมใช้มือดีกว่ามือเราเนี่ยปลอดภัยสุด ฟืบอ่าได้แล้วครับนี่ครับ ตัวนี้จะเป็นสามสีนะครับขาวส้มดำครับหน้าคล้ายๆแพนด้าครับตาแบบนี้เลยนี่ครับ คีบครบนะเท่าที่ผมดูสองข้าง หางก็ สองแฉกครับตัวนี้ นี่ครับค่อนข้างดูยากหน่อยนะน้องตัวเล็กอ่าหน้าตาแบบนี้ครับคนจำไว้ อ่าโอเค ต่อไป เหลือตัวส้มล้วนใช่ไหมเหลือส้มดำอีกสองตัวโอเคเอาตัวนี้ก่อนแล้วนะครับ ฟึบ โอ้ยผิวจริงๆครับนี่ได้มาแล้วตัวเล็กของเราส้มดำครับตัวนี้หางสองแฉกครับ คีบครบไหมฝั่งนี้ครบอีกฝั่งหนึ่ง ฟึบเอาไปแล้ว อ่าฝั่งนี้ครบไหม อ่าคีบครบครับตัวนี้หน้าตาแบบนี้ครับสองนิ้วโอเค ต่อไปครับส้มดำตัวนี้ตัวดุตัวดุ ตัวดุเลยครับตัวนี้ตัวโหดตัวโหดครับนี่โหดยังไงทุกคนดูครับดำมันขึ้นตรงหลังแบบนี้ครับตัวโหดอ่า ดูก่อนครับ เครื่องครบไหมแข็งแรงครับ ฝั่งนี้ครบนะครับคีบ ฝั่งนี้ครบเหมือนกันครับ หาง เป็นไงหาง กระโดงตั้งครับ กระโดงตั้งดีตัวนี้ หางสองแฉกครับ โอเค อ่า ต่อไปเหลือตัวไหนอีก ดำเราเอาไปสองและเหลืออีกตัวหนึ่งครับ เหลือตัวส้มตัวนี้ ฟืบอืบอ่า ได้แล้วครับ น้องตัวนี้จะเป็นสีส้มล้วนเลยครับ มีดำติดมาที่หางนิดเดียวครับ ง่ายๆก็คือตัวนี้สีส้มเลยครับ โอ้แข็งแรงมากครับ โอ้แข็งแรงแข็งแรงมากครับ หน้าตาแบบนี้ครับ เหมือนปลาทองทั่วไปเลยสีส้มแบบนี้ นี่ครับ ที่ฝั่งนี้ครบนะ อีกฝั่งหนึ่ง ฟืบ โอ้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 ที่ฝั่งนี้ก็ครบครับ โอเคดูหางหน่อย ฟืบหางสองแฉกกระโดงตั้งไหมกระโดงตั้งดีครับ โอเค ผมคิดว่าน่าจะหมดแล้วนะ ใช่ปะส้มมีสามเฮ้ยหรือว่าส้มต้องสี่ตัววะ ผมจำไม่ได้วะครบยัง ส้มเมื่อกี้ผมเอาขึ้นมาสามป่ะ ตัวนี้เอาไปแล้ว ตัวดำมาไปแล้ว ตัวแพนด้าอ๋อหรือตัวนี้ครับหรือตัวนี้เกือบแล้วครับ เกือบแล้วตัวสุดท้ายของเราตัวนี้เออน่าจะใช่นะ นี่ดำที่หางครับตัวนี้ อ่ะมาดูกัน นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย ส้มดำดำที่หางกับดำที่เครื่องครับ ฝั่งนี้พวกคีบครบครับ อีกฝั่งหนึ่งครบครับคีบดูหางหน่อย หาง โอเคสองแฉกเหมือนกันครับ โอเคผ่านทุกตัวเว้ยทุกตัวคือเครื่องครบหมด กระโดงตั้งหมดครับ อยู่ตรงที่สีแค่นั้นเอง มีตัวแบบว่าไม่สวยมาตัวเดียวนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตอนนี้คือผมเปิดออกให้เขาแบบแรงๆเลยนะ เพราะว่าอยู่ในช่วงกักโรคเดี๋ยววันนี้เป็นวันที่สามและก็เดี๋ยวหลังจากที่เราให้อาหารเสร็จนะครับ ผมจะทำการใส่ยาท็อปนะครับ เพื่อฆ่าปรสิตกันไว้ก่อนนะครับ ทุกคนนี่ครับในการกักโรคของเรา ก็เดี๋ยวเรามาให้อาหารน้องเขาเลยดีกว่าครับ แต่ว่าผมเพิ่งจับไปไม่รู้จะมากินหรือเปล่า แต่ว่าเมื่อประมาณนะผมให้ไปแล้วเขากินนะ เดี๋ยวมาลองดูกันครับ ก็ให้ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องเยอะมาก เราจะได้ไม่ทำการเปลี่ยนน้ำบ่อยนะครับ โอเคนี่ครับ มากินแล้วตัวหนึ่งครับ มากินแล้ว โอ้โห มากันแบบคึกคืนครับ จะมีตัวเด็กๆข้างล่างครับที่เขาแบบเพิ่งโดนจับยังแบบกลัวๆอยู่ครับ แต่ส่วนใหญ่มากินกันหมดนะ ทุกคนดูแข็งแรงครับ ผมถือว่าฟาร์มเนี้ยคุณภาพโอเคเลยนะ แต่ติดตรงที่เราได้ตัวที่แบบว่าไม่ตามตัวที่เราเลือกมาแค่นั้นเองครับ อย่างอื่นผมโอเคหมดเลยราคาถูกมากด้วย ราคานี้ไซส์อย่างนี้เป็นฮอยักษ์ของแท้แน่นอน เพราะว่าอันนี้คือผมถามเขาแล้วว่าพ่อแม่กี่นิ้วเขาบอกว่าเจ็ดนิ้ว แต่ผมไม่ได้ถามนะว่ารวมหางหรือไม่รวมหางแต่เขาบอกว่าเจ็ดนิ้ว ผมก็โอเคเจ็ดนิ้วเดี๋ยวรอดูกันครับ เพราะว่ายังไงผมเลี้ยงที่กว้างอยู่แล้ว ยังไงมันน่าจะโตใหญ่มากอยู่แล้วครับ นี่ครับมากินอาหารกันแบบคึกคืนครับ แข็งแรง สุดยอดครับ นี่สวยๆนั้นเลยครับ เป็นไงครับทุกคนน้องฮอลันดาทั้งหมดสิบตัวของเราทุกคนจำน้องไว้ให้ดีๆนะครับเพราะว่าต่อจากเนี้ยสอง สาม สี่เดือนเนี่ยน้องปลาเนี่ยเขาจะเปลี่ยนรูปร่างไปเลยแล้วสีเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยบางตัวอาจจะแบบดำหลุดบางตัวอาจจะมีส้มขึ้นมาแทนอะไรอย่างเงี้ยสีขาวอาจจะแบบหายไปสีดำอาจจะหายไปอะไรอย่างเงี้ยมันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากในช่วงต่อจากนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนน้องลงบ่อกันเลยครับผมไปครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ทำงานป่าป๊าเรียบร้อยแล้วครับก็เดี๋ยวเราจะทำการปล่อยน้องปลาทองไปกันเลยเพราะว่าตอนนี้ผมได้ทำการแช่น้องปลาทองไปเกือบชั่วโมงหนึ่งได้แล้วครับก็จะลงที่เดิมเลยกระชังของเราเดี๋ยวเรามาดูหน้าตากระชังแล้วก็ดูน้องปลากันสักแป๊บหนึ่งครับไปนี่จะเป็นกระชังของเราครับอันเดิมจะมีน้องปลาอยู่หนึ่งตัวน่าจะเป็น อ่าฮอห้าสีหรือไม่ก็เป็นริวกินห้าสีครับตัวนี้มีอยู่ตัวหนึ่งครับผมซูมให้ดู นะครับว่าอยู่เป็นห้าสีตัวนี้เดี๋ยวถ้าเกิดตักขึ้นมาได้ผมจะตักมันขึ้นมานะเหมือนมันจะป่วยๆหรือเปล่าไม่รู้เพราะมันแบบดูว่ายตีลังกางั้นตลอดเวลาเลยเนี่ยครับมันแบบว่าเอาหัวมุดอะ ไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะป่วยนะผมคิดว่า น้องตอนนี้แล้วตอนนี้คือน้ำมันลดลงต่ำมากทุกคนลองดูนี่ครับอันนี้คือที่ผมยืนอยู่นะเนี่ยน้ำมันต่ำมาก เนี่ยครับต่ำจัดคือผมไม่สามารถเอามือลงไปได้เลยไม่ถึงเนี่ยมันไกลมากเลยคือต้องโยนน้องปลาลงไปเลยครับ นู่นครับน้อง หน้าตาน่ารักดีตอนนี้น้องของเราก็อยู่นี่ครับแช่ไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้ป๊าป๊าปล่อยเลยครับเพราะว่า ปล่อยค่อนข้างยากครับ สิบตัวครบนะตอนนี้ยังไม่มีตัวไหนตายครับ ครบถ้วน นี่ครับ นาทีประวัติศาสตร์ ต่อจากนี้อีกสี่เดือนครับจะไม่เหมือนเดิมนี่น้องปลาลงไปแล้วครับเห็นไหม นี่ทั้งหมดสิบตัวของเราก็จะมีในนี้ทั้งหมดสิบเอ็ดตัวครับรวมกับเจ้าตัวใหญ่ตัวนั้นด้วย ตัวนั้นน่าจะมีประมาณสักสี่นิ้วนะผมคิดว่าตัวไม่ใหญ่มากครับแต่ว่ามันเหมือนแบบคล้ายๆพวกตาโปเลยตามันปูดๆหน่อยแต่ตอนนี้คือมันตักยากเว้ยเพราะว่าน้ำมันลงต่ำถ้าเกิดมันสูงเงี้ยเราจะเอากระชอนตักง่ายมากอันนี้มันต่ำแล้วก็ในนี้มันจะมีพวกปลาหางนกยูงอยู่ครับ เนี่ยผมซูมให้ดูนะ ไม่รู้มองเห็นเปล่าเนี่ยครับที่น้ำมันขยับขยับไปไหวนิดนึงมีปลาหางนกยูงหลุดเข้ามาอยู่แต่นี้ไม่มีปลาอื่นเลยปลาอื่นเข้าไม่ได้เพราะว่ากระชังของเราเนี่ยแน่นหนาเห็นไหมครับ รั้วรอบขอบชิดแล้วก็มีตะข่ายเอาไว้กันนก นี่เรียบร้อยไม่ต้องกลัวนกลงมากินครับแล้วก็ให้อาหารง่ายๆอาหารผมก็เตรียมมาแล้วเป็นอ่าบูธ all in one เตรียมมาจากที่บ้านแล้วครับเป็นเม็ดเล็ก พวกนี้สามารถฮุบได้ด้วยคำเดียวครับชิวๆเลย นี่ตอนนี้น้องก็ลงไปแล้วนี่ทุกคนดูดิ มองเห็นหรือเปล่าวะนี่น่าจะเห็นอยู่ครับ นี่ครับว่ายผิวเลยตัวเล็กๆกัน นี่ครับก็มีเพื่อนๆอยู่นะอยู่ในนี้สิบตัวแล้วก็มีตัวใหญ่หนึ่งตัวแล้วก็มีปลาหางนกยูงอยู่ไม่เหงาแน่นอนครับ แต่ว่าตอนนี้น้องลงเริ่มไปเริ่มค่อนข้างลึกแล้วครับเพราะว่าอันนี้มันลึกสองเมตรแต่ว่าตอนนี้น้ำมันลงต่ำมากทุกคนอาจจะเห็นขอบว่าขอบเหลือเยอะจริงแล้วขอบมันต้องเหลือไม่เยอะมากครับอันนี้ขอบมันเหลือเยอะไปหน่อยน้ำลงต่ำจัด นี่ดูตัวนี้ เดี๋ยวผมจะลองตักดูนะแต่ถ้าเกิดจะตักเนี่ยผมต้องเอาตะข่ายออกไว้ซึ่งมันก็ลำบากนี่ครับแต่ตอนนี้น้องลงไปว่ายผิวเลยเพราะว่าแข็งแรงครับทุกตัวนี่สามนิ้วสองตัวนะอีกแปดตัวเป็นสองนิ้วทุกคนจำกันไว้แล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันต่อจากนี้อีกประมาณสี่ถึงห้าเดือนว่าน้องจะเป็นยังไงกันบ้างครับตอนนี้น้องปลาเขาก็แบบว่าว่ายกันเพลินเลยครับดูดิครับตัวนั้นน่าจะมีอยู่ประมาณสี่ห้าตัวเกาะกลุ่มมันอยู่ครับแล้วก็อยู่กับเจ้าตัวใหญ่ด้วยถ้าเกิดตัวใหญ่ไม่ทำร้ายน้องก็ชิวๆครับแต่เนี้ยคือเริ่มออกไปไกลแล้วทุกคนเห็นปะอันนี้จากที่ผมยืนอยู่นี่นะปึ๊บออกไปไกลแล้วครับเพราะว่าตอนนี้ป๊าป๊าผมปล่อยสายแล้วนี่สายมันอยู่นี่ ก็คือพันไว้เกี่ยวไว้ครับปล่อยสายไปแล้วน้องก็อยู่ในนี้ชิวๆเลยนี่ครับ แล้วจริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดแบบว่าในนี้มันไม่มีปลาใหญ่นะทุกคนคิดดูดิแล้วถ้าเกิดน้ำแบบมองเห็นง่ายๆแล้วมันไม่ลึกมากอันนี้คือมันลึกแบบโอ้หลายสิบเมตรนะครับคือมันลึกมากเว้ยตรงช่วงนั้นอ่ะถ้าเกิดมันไม่ลึกมากประมาณสักเมตรสองเมตรเนี่ยเราเอาปลาทองแบบชุดใหญ่ลงไปได้ทีเดียวแม่งอย่างเฟี้ยวเว้ยทุกคนลองคิดภาพดิเพราะในนี้มันขนาดสองไร่ใช่ป่ะตรงนั้นที่กั้นไว้ก็คือเป็นอีกหนึ่งไร่เป็นสองไร่ทั้งหมดถ้าเกิดหนึ่งไร่เนี้ยลงแต่ปลาทองล้วนแม่งอย่างฟินโอ้โห สุดจัดอะอุ้ยตอนนี้น้องปลาออกมาว่ายคึกคืนเลยครับ เหมือนกับว่าไอ้ตัวใหญ่มันจะไล่ตามตัวสามนิ้วของผมเว้ย ดูดิ ไอตัวแบบห้าสีครับมันไล่ตามตัวส้มดำเว้ยเห็นปะทุกคนลองดู เนี่ยเนี่ยมันว่ายตามว่ายตามว่ายตาม มันแบ่งตอนนี้แบ่งเป็นสองกลุ่มครับ มีกลุ่มทางซ้ายกับทางขวานี่ เห็นไหมครับ โอ้โห แต่เสียดายคือเลนส์ผมเนี่ยมันซูมไม่แบบไม่ได้ใกล้มากเว้ยเลยเห็นประมาณนี้ เพราะตอนนี้ทิ้งออกระยะไปเริ่มไกลแล้วครับ แต่ขอให้น้องปลาเนี่ยไม่ป่วยไม่ตายก็ผมก็พอใจแล้วเว้ยทุกคน ขอให้มันเหลือครบ สิบ ตัวจนถึง สี่ เดือนหน้าเราจะได้มาอัปเดตกันว่าน้องปลาเนี่ยมันใหญ่มากน้อยแค่ไหน คือผมไม่อยากให้มันตายเลยเราอยากแบบลุ้นมันๆครับ อยากให้ทุกตัวแบบอยู่แข็งแรงแข็งแรงไปตลอดครับ นี่ นี่ครับน้องปลาก็แบบว่าว่ายคึกคืนถือว่าเป็นแบบว่าสัญญาณตอบรับที่ดีนะน้องปลาว่ายแบบนี้ครับคือถ้าเกิดมันลงไปแล้วไม่ซึมไม่อยู่นิ่งๆอย่างเงี้ยถือว่าโอเคครับ ต่อไปก็เหลือขั้นตอนการให้อาหารอย่างเดียวแล้ว แต่ว่าทุกคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมันอยู่ไกลอย่างนี้ให้อาหารยังไง ก็เดี๋ยวถ้าเกิดปกติเนี้ยป๊าป๊าผมอ่ะเขาจะลากกลับมาตรงนี้เว้ยแล้วก็ให้อาหารง่ายๆครับก็คือโยนลงไปให้เลยฝากคนงานให้บ้างอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ในการเอาน้องปลาทองทั้งหมด สิบ ตัวมาขุนอีกเหมือนเดิมครับซึ่งครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งที่แล้วที่เราซื้อมา สามสิบแปด ตัวจากสวนจตุจักรเพราะว่านั้นเนี่ยครับมันเป็นฮอกลางแต่ว่านี้เป็นฮอยักษ์ของแท้เลย พ่อแม่เนี่ยขนาด เจ็ด นิ้วทางฟาร์มเนี่ยเขายืนยันมาเองครับก็เดี๋ยวเรารอลุ้นกันเพราะว่าเลี้ยงอย่างเงี้ยยังไงก็ต้องโตครับเพราะว่าพื้นที่มันเยอะมากเว้ยนี่ครับเห็นกระชังปะกระชังมันใหญ่มากสองคูณสองเมตร แล้วเราเลี้ยงด้วยอาหารอย่างดีครับ อาหาร booster all in one เว้ย อาหารเม็ดลอยนะครับ แต่เป็นขนาดเม็ดเล็กหน่อย เพราะว่าน้องปลาตัวเล็กสองนิ้วเนี่ยมันจะได้ฮุบได้ด้วยคำเดียวเว้ย ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ